ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่เกือบสองไร่ค่ะ ก็คือหนึ่งไร่สองงาน เก้าสิบห้า ตารางวา รายละเอียดภายในลักษณะของบ้านมีความน่าอยู่อย่างไร เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลย เชิญเลยค่ะ เราเริ่มจากประตูรั้วเลยนะคะ หน้าบ้านหลังนี้ได้ติดตั้งประตูประตูรั้วรีโมทไว้แล้ว และก็ด้านขวามือของเอสเตอร์เป็นเรือนรับรองค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นสวนสวนด้านหน้าเรือนรับรอง แล้วก็ตัวเรือนรับรอง แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะว่าในเรือนรับรอง และสวนหลังบ้านเป็นอย่างไร เชิญเลยค่ะ บริเวณเรือนรับรองเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาในลักษณะแบบสไตล์ โมเดิร์นล้านนา mix กับอินเดียนะคะ ข้างๆของเรือนรับรองก็จะมีห้องน้ำในในส่วนนี้ด้วยณตอนนี้ทางเจ้าของเซตเป็นตัวอย่างให้ก่อน ว่าสามารถที่จะจัดเป็นตำแหน่ง นั่งพักผ่อน พื้นที่ที่เหลือเนี่ย ก็เป็นส่วนของการออกกำลังกายได้ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ถูกสร้างมาประมาณ สามสิบ ตารางเมตร เพดานก็สูงโปร่ง แล้วก็หน้าต่างใน รอบๆบ้านเนี่ยก็จะเป็นบานที่เปิดให้ลมอ่ะ พัดผ่านโฟลว์ไปทั้งเรือนเลยค่ะ เรือนที่คุณผู้ชมเห็นด้านขวามือเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเรือนของพ่อบ้านแม่บ้านคนสวนนั่นเองค่ะ ตอนนี้ เอสเธอร์พาคุณผู้ชมทะลุมาจนถึงสวนสมุนไพรแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็คือต้นหม่อนนะคะ แล้วพอเข้ามาในสวนสมุนไพรเนี่ยก็จะมีแปลงผักไว้เรียบร้อย แปลงแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นแปลงของถั่วลันเตา แปลงที่สองก็คือแปลงของมะเขือ แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ต่อด้วยมะเขือเปราะโรสแมรี่ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นตะไคร้สับปะรดสามสี แล้วก็มะเขือเทศค่ะ คุณผู้ชมมาดูมะเขือเทศด้วยกันนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมเอสเธอร์ขอขายสวนนิดนึงค่ะ เพราะอดไม่ได้จริงๆ คือระหว่างบ้านของเรือนคนงาน แล้วก็คนสวนเนี่ย ก็จะเป็นสวนสมุนไพร แล้วก็สวนที่มีผลไม้ เป็นต้นไม้ชนิดให้ผลต่างๆค่ะ เรามาต่อกันด้วยนิดนึงนะคะ ที่ตรงฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผลต้นเพาะพันธุ์เนี่ยของต้น หม่อนไหม หรือว่าต่างชาติเราเรียกว่า เรสเบอรี่ นะคะ แล้วก็แปลงของ สมุนไพรตรงนี้ก็จะผสมผสานไปด้วยกะเพราถั่วต่างๆที่ใช้ทำอาหารนะคะ แล้วพอทะลุแปลงดอกไม้ แปลงสับปะรดสามสีเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ก็คือสวนผสมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วก็ต้นมังคุด ต้นลิ้นจี่ มะม่วงมีอยู่ สองสาม ต้นเลยค่ะ แล้วก็ต้นดอกแค มะ กล้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปจนถึง ด้านหลังเนี่ยก็ยังผสมไปด้วยทั้งต้นหม่อนแล้วก็ทั้งฝรั่งค่ะ เข้าบ้านกันเลยนะคะคุณผู้ชม เชิญเลยค่ะ ส่วนของบ้านหลังใหญ่เนี่ยก็จะมีความเป็นส่วนตัวเลยจริงๆ บ้านหลังนี้เป็นชั้นเดียวนะคะ มีข้างในบ้านใหญ่เนี่ยสองห้องนอนสามห้องน้ำ แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่ง ห้องนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกัน ใช้ทำอะไรก็ได้จริงๆค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นบ้านของ ของแขก หรือว่าจะเอาไว้รับรองเกสนะคะ ก็จะเป็นทั้งหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำในตัวค่ะ ด้านนอกก็จะเป็นห้องเก็บของ สามารถที่จะเก็บอุปกรณ์กีฬาได้ค่ะ ตอนนี้เราไปดูบ้าน ภายในบ้านหลังใหญ่ด้วยกัน เชิญเลยค่ะ ลักษณะของบ้านนะคะ ก็จะเป็นลักษณะโมเดิร์น ด้านในตกแต่งไปด้วยลักษณะ contemporary โคมไฟที่แต่งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะออกจากอินเดียนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เลยไฮไลท์ของห้องรับประทานอาหารนะคะ ก็คือโต๊ะรับประทานอาหารที่แกะสลัก ด้วยวัสดุ ลายแบบอินเดียค่ะ สำหรับคนที่ชอบอะไรที่แปลกตา แล้วก็เวลารับประทานอาหารไปด้วยเนี่ยก็จะเห็นอะไรที่มันแตกต่างนะคะ แล้วก็น่า น่า น่ารับประทานค่ะ มาดูห้องครัวก่อนเลยค่ะ อันนี้คือหัวใจของแม่บ้านนะคะ ห้องครัว ตรงนี้เป็นครัวเปิด ซึ่ง set up หรือว่าจัดวางตู้เย็น เตาอบนะคะ ตัวส่วนของ hood stove cooking นะคะ แล้วก็ตัวตู้เก็บของทั้งด้านบนด้านล่างก็จำนวนเยอะเลย ซิงก์ก็เป็นซิงก์สองซิงก์ค่ะ top เนี่ยเป็น top หินอ่อนนะคะ ก็จะตัดแล้วก็ดูอ่อนโยนเป็นลักษณะแบบขาวเหลืองแล้วก็ island สีน้ำตาลขาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถจัดวาง พวกของใช้พวกจานชามเพื่อให้หยิบจัดจับง่าย แล้วก็เปิดใช้เก็บของง่ายค่ะ Living เนี่ยก็จะมีทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน ซึ่งมีบริเวณที่กว้างมากเลยนะคะ ตัว Living เนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เมื่อสักครู่เนี่ยลืมบอกคุณผู้ชมไปค่ะ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ดังนั้นเนี่ยบ้านก็จะสะอาดมาก ส่วนการที่หันหน้าทิศของห้องนั่งเล่นไปทางทิศตะวันตกเนี่ย เพราะว่าตรงส่วนของห้อง living หรือนั่งเล่นเนี่ยเจ้าของได้วางฟังก์ชันไว้ให้มีสระว่ายน้ำ มีศาลาที่จะหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน เชิญเลยค่ะ ส่วนของ living ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะขนาดใหญ่เลย คุณผู้ชมและเพื่อนสามารถที่จะจัดสังสรรค์กันได้บริเวณนี้ แล้วทะลุไปทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นศาลา เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันตามมาเลยค่ะ ตัว living ด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำตกและบ่อปลาคาร์ฟ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่ยาวเนี่ยประมาณ สิบ เมตรเลยค่ะ ตัวตัว บ่อปลาคาร์ฟเนี่ยก็จะล้อมรอบศาลา แล้วตรงศาลานี้เองคุณผู้ชมสามารถที่จะออกกำลังกาย ในลักษณะโยคะหรือด้านอื่นๆนะคะ ที่เป็นการออกกำลังกายเพื่อคนในครอบครัวของคุณผู้ชมเอง เชื่อมต่อจากห้องนั่งเล่น ซึ่งมีสระว่ายน้ำเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่เนี่ย ถูกจัดแต่งไว้เป็นสไตล์บาหลี แล้วก็มี partition กั้น ไว้สำหรับห้อง walk-in closet ด้านหลังนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเดินเชื่อมหากันได้ แล้วก็การตกแต่งสำหรับตัวเคาน์เตอร์ต่างๆ รวมทั้งเครื่องออกกำลังกายในห้องนอนใหญ่เนี่ยก็มีครบทุกอย่างเลย ในห้องนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวแน่นอนต้องมีอ่างน้ำแน่นอนเชิญเลยค่ะ ตอนนี้เอสเธอร์พาคุณผู้ชมมาดูห้องนอนที่สองค่ะ สำหรับห้องนอนที่สองเนี่ยก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกนะคะ เตียงก็จะต่ำลง แล้วก็ตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็จะเป็นวินเทจ สีอ่อนๆ ออกครีมขาว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำนี้ก็จะเป็นลักษณะ shower ค่ะ อ่างสุขภัณฑ์ก็จะดูเก๋ๆนะคะ ต่อด้วย ห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ เมื่อสักครู่ที่เอสเธอร์ได้ เรียนคุณผู้ชมไปแล้วเนี่ยสำหรับห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นทั้งห้องที่จัดเป็นห้องหนังสือ ห้อง study หรือว่าจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่เซตขึ้นมากรณีที่มีเด็กเล็กนะคะ